สวัสดีค่ะ ชาววันอาทิตย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะ คลิปนี้ค่ะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับ ชาววันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนได้ แล้วก็ พลังงานอาจจะสลับฝั่งกันได้ด้วยนะคะ ทั้งฝั่งเขาฝั่งคุณนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า นกเปิดไพ่เอาไว้แล้วนะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ลับๆ ความสัมพันธ์ที่รู้กันอยู่สองคนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ ไปไปกลับๆอะ บางท่านบางคนนี่คือจบกันไปแล้วก็ตัดกันไม่ขาดก็กลับมาอีกอะไรประมาณนี้นะ อ่า เป็นความสัมพันธ์ที่ก็ยังวนๆอยู่ในในในรูปแบบนี้ค่ะ นะคะ ไม่ชัดเจน คลุมเครือ คุณก็ เครียดนะคะ มีความเจ็บปวดนะ อืม เจ็บปวดนะคะ ไม่ ไม่สบายใจ นอนไม่หลับนะคะ คิดมาก อ่า คุณเหมือนกับ อยากจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วอะในความสัมพันธ์นี้ อยากจะตัดสินใจอย่างจริงจังอะค่ะ นะ ตัวคุณน่ะพยายามที่จะใช้เหตุใช้ผลนะคะ ที่จะ ตัดสินใจกับความรักครั้งนี้นะคะ มากกว่าความรู้สึก อืม อยู่ในช่วงของการคิดพิจารณาอยู่ว่าจะยังไงดี ความสัมพันธ์นี้ไปต่อแล้วจะดีไหม จะเติบโต ได้ไหม มากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย อืม หรือว่า มีโอกาสที่จะจริงจังไหม ชัดเจนไหม อย่างเงี้ยค่ะ นะ คุณอยู่ตรงนี้ก็เหมือนกับเนี่ย ความสัมพันธ์มันไม่ขยับไปไหนนะคะ นั่นแหละก็คือไปไปกลับๆกันหลายครั้งแล้วนะคะ ในบางท่านบางคนเนาะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมีน ชาวราศีพิจิก ธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ ธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ที่ผ่านมาคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ชาววันอาทิตย์ แล้วก็เกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างคะ Justice ค่ะ เจ็ดเหรียญ สิบเหรียญ King ถือเหรียญ คุณ คุณเจอกับ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกอยากจะจริงจังกับเขา อยากจะชัดเจนกับเขานะคะ เอ่อ คุณอยากจะพัฒนากับความสัมพันธ์นี้ค่ะ แต่ ขึ้นสองดาบเนี่ยนะ เขาอาจจะไม่ชัดเจนกับคุณนะคะ คุณอาจจะไปอยู่ในสถานการณ์หรือความสัมพันธ์ที่ อืม เหมือนเขาไม่ให้สถานะเราอะเนาะ อือฮึ ห้าไม้นะคะ เอ่อ อาจจะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้มากจนเกินไปก็ได้นะ เอ่อ หรือบางท่านบางคนก็ไปเจอกับคนที่ อืม เขาเคลียร์อะไรบางอย่างไม่จบ ไม่ ไม่ชัดเจนนะคะ นะ ก็เลยไม่สามารถที่จะมาชัดเจนกับเราได้นะคะ อ่า เราก็ให้โอกาสที่เขาจะเคลียร์อย่างเช่นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ พันธะภาระอะไรบางอย่าง ที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการนะ เราให้เวลาเขาแล้ว แต่เขาเหมือนกับเคลียร์ไม่ได้นะคะ เออ ก็เลยไม่สามารถที่จะชัดเจนกับเราได้เช่นกันนะ คุณรู้สึกยังไงกับเขาคะ สามเหรียญนะคะ เด็กถือถ้วย หกถ้วย คือ คุณรักและก็รู้สึกดีกับเขาแหละค่ะ อยากจะวางแผนอนาคตร่วมกันกับเขานะคะ คุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูกนะคะ นะ คุณและเขาอาจจะมีวัยที่แตกต่างกันก็ได้นะคะ สามดาบ คุณเจ็บปวดนะคะ คุณเจ็บปวดกับรักครั้งนี้ค่ะ นะ อาจจะมีในเรื่องของสามดาบนะ เอ่อ สิ่ง สิ่งที่ทำร้ายจิตใจคุณอะนะ ขอดูสามดาบหน่อย ห้าเหรียญ คุณเหนื่อย คุณท้อกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ เหมือนเขาทำอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณเจ็บปวดนะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่แล้วอะ ขึ้น The Sun อืม นั่นแหละ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเขามีพันธะภาระอะไรบางอย่างที่เขาเคลียร์ตัวเองยังไม่ได้เนี่ย เหมือนกับคุณก็เริ่มเหนื่อย เริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะคะ อืม ถ้าเขาเคลียร์ไม่ได้เหมือนคุณอยากที่จะ มาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ ขอดูว่าเขานะคะ รู้สึกยังไงกับคุณบ้างคะ อืม เก้าถ้วย เขาคิดเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ขึ้น The Chariot Judgment The Star น้องมองว่าคนคนนี้เขายังอยากให้คุณให้โอกาสเขานะ อ่า เขายังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ นะ ยังอยากได้โอกาสจากคุณ หนึ่งถ้วย เขารักคุณนะคะ ยังอยากที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณไม่เข้าใจกัน เขาก็อยากที่จะกลับมาปรับความเข้าใจกับคุณนะคะ เอ่อ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะเคลียร์กับคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็รักคุณนะคะ เห็นหนึ่งถ้วยขึ้นมานะ นะ อืม ยังคาดหวังกับความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังอยากที่จะ ปรับความเข้าใจกับคุณเนาะ ขอบอก ขอดูหน่อยว่าเขาอยากจะบอกอะไรคุณคะ แปดเหรียญนะคะ The Tower สามไม้นะ เขาอยากบอกอะไรกับคุณ คือตอนนี้นกรู้สึกว่าตัวเขาเองนะคะ ถ้าเกิดเขามีพันธะหรือมีอะไรบางอย่างที่เขาต้องเคลียร์ต้องจัดการ เขาอาจจะอยากบอกให้คุณว่า มันอาจจะต้องค่อยๆเคลียร์นะคะ หรือว่าต้องใช้เวลา เขาก็อยากให้คุณอะรอเขานะ ที่นกเห็นคือ อยากให้คุณรอเขาแล้วก็ เขารักคุณอะไรประมาณนี้นะคะ เขากำลังรอเวลาที่จะจัดการหรือเคลียร์อะไรบางอย่างอยู่นะ แต่ถ้าพันธะภาระอะไรของเขาเนี่ย เอ่อ ไม่ใช่ อาจจะเป็นในเรื่องของเงินเนาะ อย่างเช่นเป็นเรื่องเงิน เขาก็กำลังตั้งหน้าตั้งตาเก็บเงินนะคะ สร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เพื่อความสัมพันธ์ของเรา เพื่อการเดินทางมาหาคุณก็ได้นะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกันนะคะ เอ่อ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณเนี่ย มีแต่ไพ่ของการรอคอยนะ สองไม้ก็การรอคอย สามไม้ก็การรอคอย แล้วก็เหมือนอยู่ห่างไกลกันด้วยนะ ถ้าเขามีปัญหานะคะ อะไรบางอย่าง เขาอยากให้คุณรอเขาค่ะ เขาจะจัดการจะเคลียร์นะคะ ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะ เอ่อ มาหาคุณ เพื่อที่จะมีคุณในความสัมพันธ์นะ ทีนี้มาดูค่ะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อคะกับความสัมพันธ์นี้ อ่ะ Strength นะคะ สองถ้วยเห็นไหม คือ เขาจะทำยังไง เจ็ดดาบคืออะไรคะ เจ็ดถ้วย อืม หกไม้ เก้าเหรียญ แปดดาบ อืม เขาจะทำยังไง นกมองว่าตัวเขาเองอะ ยัง ยัง ยังเลือกที่จะมีคุณนะคะ นะ ยังเลือกที่จะมีคุณ แต่ว่า นกรู้สึกว่าตัวเขาเองอะ อืม เจ็ดดาบ Temperance อืม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ ไม่ ไม่ชัดเจนกับคุณอะ รู้สึกว่าเขาจะ ปรับนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณอะ อ่า นะคะ อ่า มีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณนะคะ เพื่อที่จะ ได้กลับมารักกับคุณนะคะ ได้กลับมาสมหวังกับความสัมพันธ์นี้นะคะ กลับมาคืนดีกับคุณ ให้คุณอะ เอ่อ ให้โอกาสเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเหมือนกับว่าเขาจะทำตัวดีนะคะ เพื่อคุณนะ จะปรับเปลี่ยนอะไรที่ไม่ดีที่คุณไม่ชอบเนี่ย นะคะ เขาจะทำให้ความสัมพันธ์นี้มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะคะ ไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอุปสรรคหรือปัญหาส่วนตัวของเขาที่ต้องเคลียร์ต้องจัดการน่ะ แน่นอนนะคะ มันจะมีการจัดการแล้วก็ จะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะทำนะ เขาจะทำให้คุณและเขาอะค่ะได้ได้สมหวังในความสัมพันธ์นี้นะคะนะ ได้มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะคะ ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะคะ มีเวลาที่ดีร่วมกันนะ นกมองว่า อืม จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างนะ เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ แนวโน้มนะคะ หกถ้วยนะ The Fool เนี่ย อืม สามถ้วยค่ะ นกมองว่าเขาจะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากขึ้น จะใส่ใจคุณมากขึ้นนะคะ เอ่อ จะมีเรื่องที่น่ายินดีเกิดขึ้นนะ ถ้าคนนะคะที่แบบว่ามีการนัดการแพลนที่จะได้พบได้เจอกันก็มีโอกาสได้เดินทางมาพบมาเจอกันแน่นอนนะ นกมองว่าเขาจะทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนะคะ อืม ขอดูหน่อยนะคะว่าไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรให้กับชาววันอาทิตย์คะ สิบไม้นะคะ เด็กถือถ้วย อืม คนคนนี้ค่ะ เขา เขาน่าจะยื้อคุณไว้นะ อ่า นะ เพราะคุณสำคัญกับเขานะคะ มีการยื้อกันเกิดขึ้นแน่นอนนะ ตัวเขา ตัวเขาน่าจะมีการแบบ take action เกิดขึ้นนะคะ เพื่อทำให้คุณรู้สึก เอ่อ ยังต้องการเขานะคะ หรือ ยังอยากให้คุณรู้ว่าคุณน่ะสำคัญกับเขานะนะคะ คือเขาจะแสดงออกนะคะ จะมีการแบบ ทำอะไรบางอย่างนะคะ ให้คุณรู้ว่า เอ่อ คุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะ เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือทำ ในความสัมพันธ์เนี้ยนะ ให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะคะ เขาจะอาจจะขอคุณเป็นแฟนนะคะ หรือพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณก็ได้ เพราะขึ้นหนึ่งเหรียญนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะ แต่สิ่งที่เขาจะทำคือทำให้คุณรู้สึกพึงพอใจนะคะ เอ่อ กับความสัมพันธ์นี้ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความสุขหรือว่ามั่นใจในตัวเขามากขึ้นนะ สิบเหรียญคือการคบหานะคะ การคบกันในลักษณะที่มั่นคงนะคะ นะ ในบางท่านบางคนก็อาจจะอยู่ๆก็ขอเป็นแฟน ขอมั่นหมายแต่งงานกันเลยก็ได้นะ ขึ้นสิบเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของ การได้อยู่ด้วยกันนะคะ หรืออาจจะมีการตกลงปรงใจแล้วก็วางแผนอนาคตร่วมกันก็ได้นะคะ นะ ก็ เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะ ก็ดีใจด้วยนะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ